โอ้ยโซเขาอวดเขาอืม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 อวดเขาลองเพลงเอาแม่ตาเขาก็งงแต่มันอย่างมีความสุขอย่างของมันต่อนก ใส่แล้วมาเดียวเนี่ยครับ พออู้รถเขาตัดเขาโปดกำลังมานี่ แล้วจัดอุ้ยสั่งบิวลงมือเองเนี่ยเปิ้นว่าโอ้ยเผาหม้อหรือว่าอย่างนะ
เขาคนเนี่ย
มาจากเชียงรายอยู่ดิ
กุกมาจากเซี่ยงไฮ้มันคืออะไรอย่างนั้นนะเนี่ยอย่างสั่งบิว
ขั้วหนูครับขั้วหนู ขั้วอีสานขั้วอีสาน
ควาหนู โอ
มาเด้อครับใครอยาก้
ยนี่
แซ่บๆน้องกัน
เอาดอก
สุดอำนาจเจริญ
สุดอำนาจเจริญนี่มาเองแกก็
อ่า
ไม่
โอ้ดอก
มีแต่เขยได้อยู่
เอออะไรอย่างนะ
สามเขยบ่ได้อยู่
สามเขยครับเขยเมืองแปร่ทั้งนั้นนะเนี่ย เขยเมืองแปร่นะเนี่ยมูจีเจ้าว่าคนตั้งนอกมาเนี่ยคนเมืองแปร่เหมือนกันนั่นเนี่ย มาเป็นเขยเมืองแปร่เอาคนแปร่คนเดียวมูนี่เป็นเขยหมดเด้อนี่นั่นนั่นดูนะ มายุ่งอย่างกับหลังรถนี่ ถึงบ่สว่าเนาะ แน่นอนเนาะนั่งจ้อยกันอากาศร้อนๆครับไม่ได้ไปอะไรมากมายเนาะช่วงนี้
ใช่อย่าไปคนเดียวนะ
อากาศร้อนๆอืม
เป็นลมมีใครเห็นนะ
เป็นลมลมพับนะ
เออ
อืมครับโอเคครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากโอเคแน่นอนหวานจอกเนาะ